จะมีแต่เสียงเว้าบ่เอาเสียงเพลงลง
เออผมก็จะบันทึกเสียงมันมันก่อน
ฟ้าฮ้อง ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง
เอาที่ถ้า
ลุกเข้ามาหาแล้ว
ถ้าเราอยาก
หาส้นแล้วล่ะ
อยากรู้ว่าเพลงตัวไหนที่มันมีไม่มีลิขสิทธิ์เราไป search ใน
ตัวนั้น
YouTube เลยว่าเอาเพลงไม่มีลิขสิทธิ์แล้วเรามาบันทึก
อีหลาย่าน อีหลาย่านฟ้าฮ้อง
อ๋อ
ใส่เครื่องเราไว้
อีหลาย่านฟ้าฮ้อง
อ้อ
พอเวลาเราจะเอาเนี่ย เราก็เอา
โอ้ของพี่ไม่มีแบบนั้นน่ะ
อีหลาย่านฟ้าฮ้อง
อ่า
มันไม่มีแบบนั้นให้
คราวเนี้ยผมสมมติว่าผมอยากทำใช่ไหม
พอเดือนตุลาปุ๊บขนที่เริ่มยาวแล้วมัน
ผมอยาก อ่า
พฤศจิกาเนี่ยจะยาวสวย
แมวคือกัน
มันเข้าหน้าหนาวมันเพราะว่าหน้าหนาวมันจะต้องขนยาวเพราะความ
อ่า แก้ไขคลิป อ่า
แม่น
อบอุ่น
แมว
เพิ่มความ
อ่าตะกี้
คือกันแมวอยู่บ้านก็เริ่มขนออก
อบอุ่น
มันจะเดี๋ยว
ค่ะ หน้าฝนนี่ โอ๊ย ขนร่วงระเนระนาด
อ่าเรียบร้อย
แม่น
เพลง
นี่บักตัวนี้จักหน้าฝนหน้าหนาวมันล้นตลอด
เพิ่มเพลง มันก็จะมีเพลงของเราด้วย นี่ไง
แต่หน้าหนาวมาขนมันหิ่งสิยาว
เพลงที่บันทึกไว้ที่ผมบันทึก
อาบ
อืม
ไว้น่ะ
น้ำทีนี่หวีนี่ขาว
อืม ๆ
อ่าที่ผมบันทึกไว้พวกเนี้ย
โพละ
อืม
ผมก็เอามาลงได้ ที่เราบันทึกไว้ตะกี้เนี้ย
อืม ที่เราไปหาบันทึกมาเนี่ยเนาะ
ใช่ มันจะขึ้นเลย
ไอ้พวกนี้มันจะได้แม่นบ่
ได้หมดเลย ไม่ติดไม่ติดเหลืองไม่ติดอะไรทั้งสิ้น
บ่ทนก็สิได้แต่งทรงใหม่แล้วนี่ ตัดยอดลงอีก
โอ้ ตอน ตอนนั้นมันมากับเครื่องบ่ หรือว่าโหลดเอา
ตัดยอดลงเฮ็ดเป็นทรงกลม
เครื่องบันทึกเสียงมีทุกเครื่อง
ทรงกลมตัดยอดให้
ไม่ม
มือถือน่ะมี
เสมีอ
iPhone แหมบ่มี
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้แต่งบ่ได้
iPhone ต้องมีสิมีเครื่องบันทึกเสียงด้วย ทุกโทรศัพท์ทุกเครื่องต้องมีเครื่องบันทึกเสียง
มี แต่มันจะมันจะขึ้นว่าแค่ไหนอย่างไหนแค่นั้นละไฟล์มันน่ะ
อืม
ชื่อไฟล์มันจะเป็นยังไงแค่นั้นล่ะ
ทุกเครื่องต้องมีมือถือนะ
มีมันมีมาในเครื่องหมดแต่ว่ามันจะมันจะขึ้นแบบไหน รูปแบบ รูปแบบหน้ามันน่ะนะเออสงสัยมีรายได้ที่ได้เอาแท็บเล็ตมาแล้วเฮาตัวหนังสือมันใหญ่ดี
ตัวหนังสือมันใหญ่
ให้มัน
จอมันกว้าง
ให้มันให้มันได้ซะก่อนอันดับแรกเจ้าอย่า
เออ <laughs> มีรายได้
มันมันเห็น
ฟ้าวว่า
มีรายได้ที่ได้ไปหาแท็บเล็ตแล้วนี่เฮาเนี่ย
เออ ให้มันได้ซะก่อนให้มันได้ซะก่อน
บ่หาซื้อเป็นพวกไอ้หยังก็อย่าไปซื้อเด้อไอ้ไอ้ไอ้หยังอะ ไอ้ผง iPad นั่นนะ
บ่เอา
อะไหล่หายากแพงเป็นหยังมาก็
บ่เอา
เพิ่นนี่บอกให้ซื้อโทรศัพท์
เสีย
iPad เหรอ
โอ๊ย ก็ตากูมองบ่เห็น ให้กูไปเบิ่งโทรศัพท์ เออ มันมีแล้วนี่
ปวดตาเดะนี่
แม่นเนี่ยมาเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นนี่ปวดตา
เออ
อิหยังวะ อิหยังวะ แทบเป็น โอ๊ย ทุกทางจิ้ม <chuckles>
แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือภาพมันบ่สวยกล้องมันบ่สวย
อืม
ผมก็เลย
อ๋อ
ผมก็เลยสั่งซื้อมือถือต่างหาก สั่งซื้อกล้องตัวเนี้ย ผมสั่งซื้อกล้อง
<chuckles>
ฮะ
บ่อาศัยว่า
กล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
อันนี้คือลง คือลงคือลงคือ
กล้องถ่ายวิดีโอ
อืม มันถูกตอนนี้กล้องดิจิตอลเครื่องละเจ็ดร้อย
ลงคลิปลงหยังอะไรอยู่หม้องนี้พอเวลาไป
กล้องดิจิทัล
คอมเมนต์อันนั้นน่ะไปเอาเครื่องนั้นคอมเมนต์
แม่นเจ็ดร้อยกว่าบาทเองถ่ายวิดีโอได้
เราไปไปถ่าย
ไง
ด้วย
อ๋อ
สาเหตุอะเฮ็ดจั่งซั้น
อ๋อ
เพราะว่าอะไร เพราะว่า
ตัวหนังสือมันใหญ่
มือถือผมมัน
ถ่ายแล้วเรามาโหลดใส่เอาบ่
แม่น
แม่น
อ๋
ถ่ายรูปตัวนี้
มาโหลด
อ
แล้วก็ลงตัวนี้
ลงตัวนั้นเออเวลา
ถ้าหากว่าตอบคอมเมนต์มาหาหยังมาตัวนี้เพราะว่า
คอมเมนต์มานั่นหาไปหาอยู่จอใหญ่
มันตัว ใหญ่ มันมองบ่เห็น
อันนี้ถ่ายรูปนั่นน่ะอาศัยยังเฮ็ดจั่งซั้นเอา
อันนี้มองบ่เห็น
เอาเครื่องน้อยถ่ายรูป
ตอนแรกเพิ่นเอาคอมมาให้ โอ๊ย กูสิจิ้มจั่งใดน้อ กูสิจิ้มจั่งใดน้อ
ไอ้มือมือเฮาก็เคยจิ้มตึกตึกตึกตรงนี้แล้วคอมต้องไปจิ้มอยู่แป้น
คันกัน อืม อืม
เออ
ไปหาอีกเด้อตัวหนังสือในแป้นน่ะ
อ้าว กด Shift พร้อมไง กด
<laughs>
Shift เปลี่ยนบัดนี้ กดเปลี่ยนภาษาอีกกดนี่อีก
สแลกอีกโอ้
กด
เออ
กดผิดมานี่ อ้าว กูสิได้ลบอีก
<chuckles>
มันยุ่งยากกว่ากันอีกเนาะ
<chuckles> ยุ่งยาก
บ่ บ่ซั้นก็โน้ต
สิได้ซื้อฮาร์ดดิสก์มาไว้เพิ่มอีกอยู่หั้น
บ่ซั้นก็โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กซุมื้อนี้ก็สบายแล้วโน้ตบุ๊กอะ
โอ้ ร้อนเร็วโน้ตบุ๊กบ่เวิร์ก แบบนี้ดีกว่า
นี่เด้ ซื้อมาบ่ได้ใช้หยังเสียถิ้มซื่อซื่อแบต
เพราะมันมันระบายความ
แบตก็เสื่อม
แบตเสื่อม
รอืม มันระบายความร้อนยากยากโน้ตบุ๊กเด้อ
มันบ่ได้ใช้
อืม บ่บ่เหมาะ
หนักพร้อมมันบ่คือแท็บเล็ต แท็บเล็ตยังเบากว่า
<coughs>
แท็บเล็ตเดี๋ยวนี้ก็ถูก ตัวดีดีก็สองพันกว่าก็มี คือของนางต้อยก็สองพันกว่าบาทหนึ่งนี่
อืม
สามพันแหละ
แข็ง
อืม
ทอนสิบบาท
พร้อม
<chuckles> จอใหญ่ดีไง <chuckles> จอมันใหญ่
เราบ่ได้เน้นไง เราบ่ได้เน้นออปชัน เราเน้นไว้ตอบ
แม่น
เพราะว่าส่วนมากเราก็ต้องลบทิ้ง
เราเน้นไว้ตอบ
ลบทิ้งลบทิ้ง ลบ
แล้วบ่ได้เน้นบ่ได้เน้นถ่ายรูป
ลบภาพ ลบหยังถิ้ม เราบ่ได้เก็บ
บ่ได้เน้นหยัง
แม่น
เพราะว่าภาพมันเก็บบ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าภาพตอนนี้ภาพเราหลายแล้ว
คนส่ง คนส่งดาวส่งอาหารให้มันหลายหลายบัดนี้
มันก็ส่งให้เขาหลาย อย่าลืมเด้อคนที่ คนที่
มันส่งมาให้
ได้ดาวหลายหลายอะนะ
มันส่งมาให้ หนึ่ง สอง สาม ดวงแล้ว
คนที่
อ้าว ส่งบ่เป็น <chuckles>
มันก็ส่ง ส่งให้เขาก็หลาย บัดนี้เขาก็เลยส่งให้มันหลาย อย่างเรานี่จักสิไปหาดาวหม้องใด
ซื้อ
<laughs>
ต้องซื้อไว้บ่
เออ แต่บางทีกดกดไปจักไปหม้องใดเดะ มันมีเด้งขึ้นมาให้ซื้อดาวอะนะ
อืม
พอสิซื้อ โอ๊ย เงินในบัญชีก็บ่มี <laughs>
บ่เน้น บ่เน้นดาว เน้นสร้างรายได้จากเนื้อหา
อย่าหัวมันล่ะเนาะ อืม
หาข้าวกินบ่
ไป
ไป
หิว
หาข้าวกิน
หากินไส คิด คิดซะก่อนอย่าฟ้าวปะอย่าฟ้าว
เออแม่น
แม่น
ลงคิดซะก่อน
แล้ว
คิด
ไผ
บ่แม่นขับ
ซะก่อน
ทีหลัง
รถไปเรื่อยเรื่อย อันดับแรกต้องคิดก่อน
เออ คิดซะก่อน
แม่นความอ้ายต้อยเว้า
คิดซะก่อน
ชอบปะเลยจั่งซี้ตลอด
อ้าว ปะก็ปะ ปะก็ไปโลดตั่วเนาะ
ไปหารีวิวอิหยังซะก่อน
โทรถามดิ
ถ่าย ลงนี่
บ่ มันบ่ได้นี่ไง
<coughs>
บ่ได้ใช้เองมันก็เลยบ่รู้ มันอธิบายบ่ถูก
อธิบายหยัง รีวิวเสื้อก็ได้ เสื้อที่เราเอามาว่างยานี่ <chuckles> จะอธิบายหยัง
เออ
บ้าบ่
บ่ได้ขายเสื้อว่าติ
เออบ่ได้ขายเสื้อ
พู้นเด้ น้ำยาล้างรถพู้น เอาบ่
ไปแม้ ไปแม้
น้ำยาล้างรถจั่งใด น้ำยาขวดเคอะ เคอะ เคอะกัง <laughs>
หวาขวดใหม่มี
โอ้ เอาขวดใหม่มาซั้นตั่วเนาะ
อยู่คอกอะคือ
ยายอ้วนบอกฟ้ามืด ฟ้ามืด เป็นชั้นๆ แล้วยายอ้วนเก็บ <chuckles>
บ่เก็บ เลาสู้คือหยังนี่เด้อ มื้อนั้นขนาดฝนตกเลายังบ่เก็บ
เหรอ
มื้อใด
ขนาดฝนตกพวกพี่เก็บพากันมาเลาบ่เก็บ
โอ้ ลงเด็กเสย ลงเด็กสับเสย
เออ
พ่อใหญ่น่ะ
บอกแล้วว่ามื้อนั้นน่ะ ฝนตกน่ะพ่อใหญ่
มันยังไปเรื่อยเรื่อยอยู่เนาะ เมื่อกี้ก็ตัดกิ่งชำเลย อันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน สาม เอ็ม ใส่แต่ สาม เอ็ม สาม เอ็ม ที่ใส่ดี แต่ก่อนน่ะใส่สเปะสปะ ใส่จนมาว่า ว่า สาม เอ็ม มันแพงก็เลย แกะออกก็ได้
ไม่เป็นไร
เอาสั่นได้ไหนมาคิดว่าคืนเนี่ย อันนี้เอาเปิดมาแม่อยากเป็นครีเอเตอร์มากแม่หาเงินแม่หาเงินวะ ได้ไม่หน่อยก็เลยยังมาเป็นคนอื่นเงิน
โอ๊ยปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
เนี่ยอ้วน
แล้วของคุณซื้อ
อ้วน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  คิดเด้อคิดเด้อไปไหน
เยี่ยวปวดเยี่ยว
คิดก่อนไปที่ไหน
อุ้ย
จะไปที่ไหน ว่าจะปิดประตูก่อนเด็ก
ก่อน น้ำอาบ เดี๋ยวขออาบสักสองขัน
ๆเออ
อาบน้ำสองขัน ได้สบาย ได้สบายสบายชิ่งชิ่ง
น่าจะปิดยากเลยประตูมันรวม ประตูมันรวม
เสือกระเดยเสือกระเดย ยายไก่คือบ่ไปมันไปตรงตลาดตรงคือบ่ไป ยายไปหายายอ้วนไป เพิ่นมีตลาดตรง
จ๊ะเอ๋ เฝ้าบ้านเหรอลูก เฝ้าบ้านเป็นหมาเฝ้าบ้าน
แล่นดม ไอ้อ้วน เต็มบ้านอัญญะเลยนอนอยู่นี่ก็กองกันอยู่นี่ ตอนมาไม่เห็นมันโดดขามขากันไวไวไว <laughs> ไปร้านไหน เปล่าคิดได้ว่าไปเรียน เรียนคิดไปจนว่าไหวมันไปเรื่อยเลยก็เรียนคิด
โอเคกินยังกินแม่โอเคจะทางนี้คนเนาะ
เอาที่กินได้
อืม
ลองใส่เบิ่ง จะใส่ดี แต่ก่อนใส่อันนั้นไวเลสบ่ไหวโอ้ไวเลสก็ได้มันแพงก้อนห้าสิบบาทก็ใส่คราวเดียวก็เบิด ใส่ของบุ๋มปนัดดานี่
สบู่ตรานกแก้ว <laughs> ตั้งแต่ใส่มาหอมก็หอม
ก็ ก็เลยมาใส่อันนี้ใส่อ้าวมันใส่มันโอเคอยู่
จักสิลงมาจั่งใดดูสูชิงช้ากูอุตส่าห์เฮ็ดมา ชิงช้าผมน่าเล่นไหมครับ กินยังอยากกินยัง กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกิน
เอาแชทไปถามยายอ้วนบอก
เราบ่เก็บเดะล่ะ
ฮะ
เราเพิ่งสิลงสิบห้านาทีเนี่ยเรายังบ่เก็บเดะล่ะ
บอก
เห็นพ่อใหญ่สมชายสับเหล็กตึมๆตึมๆอยู่ หามืดๆบ่ตกละมั้งมันมืดมาซื่อๆ อันผู้เจ้า เจ้าถิ่นก็แนะนำหั้นตั่วเนาะอยากกินหยังหยังหม้องใดแซ่บ เรา
อยากกินหม้องใดอันนี้ได้ยี่สิบเจ็ดนาทีนี่บ่ มื้อนี้เราลงจากคลิปแล้ว ไอ้อ้วน หกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง เราสิเอาให้ได้คือเขาแท้ๆตัวนี้ หนึ่งวัน หนึ่งวัน ยี่สิบเอ็ดชั่วโมง สิบชั่วโมงนี่คลิปแรกของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
บ่ต่ำกว่ายี่สิบ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ได้สิบเก้าคลิปแล้วเด้อของเรา
เพื่อสิค่ำยี่สิบกว่า
ได้สิบเก้าคลิปแล้ว โอ้ยเธออยู่ฮอดสองทุ่ม
<laughs>
ยี่สิบกว่า
ไคดอกเลานอนสองทุ่ม <laughs> ไคดอกเลานอนสองทุ่ม
บ่แม่นหยังเด้อเฮากว่าสองทุ่มนี่เฮานอนหนีปะอะนะ
ตื่นขึ้นมาคลิปเราก็เด้งขึ้น
<laughs> คอมเมนต์เราเนี่ยหลายแท้พี่ แฮชแท็กภาพนิ่งแฮชแท็กเพื่อนผู้ติดตามแฮชแท็กเปิดค่ามองเห็นแฮชแท็ก
<chuckles>
สร้างรายได้แฮชแท็กติดกระแส แฮชแท็กปฏิสัมพันธ์แฮชแท็ก เอ ไอ
ไปนี่เป็นหยัง
สรุป
เคยไปบ่นี่